สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมทิว จากค่าย BOSCH นะครับ วันนี้มาดูเครื่องมือช่างของ BOSCH อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้มานำเสนอเป็นตัว GLM 30-23 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง วัด เป็นตัวเลเซอร์นะครับ เลเซอร์วัดระยะนะครับ ตัวนี้ สามารถวัดสูงสุดได้ถึง 30 เมตรนะครับ ไปดูในกล่องมีอะไรนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องมาให้หนึ่งตัวนะครับ ก็จะมีถ่านนะครับ ขนาด 2A 2 ก้อนนะครับ ด้านในก็จะเป็นใบรับประกันแล้วก็ เครื่องมือคู่มือนะครับ ตัวนี้สามารถวัดได้ 3 ฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้จะมีโหมด วัดระยะนะครับ วัดระยะแล้วก็วัดต่อเนื่อง แล้วก็วัดหาพื้นที่นะครับ ตัวนี้ ขนาดเล็กนะครับ กระทัดรัดเหมาะกับช่างมืออาชีพนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้านนะครับ ชื่อร้าน THAIPIPAT HARDWARE ถนนมณีวันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ